สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับช่อง Bank Pahin นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับการแกะกล่องรีวิว วัตถุมงคล อันนี้เป็น กล่องนะครับพัสดุนะครับที่ส่งมาจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นผู้สร้างนะครับเหรียญ มหามงคลนะครับ เช่นเหรียญมหามงคลนะครับหลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาวนะครับ แล้วก็เหรียญมหามงคลหลวงปู่ฟั่นนะครับ และพี่ผู้สร้างนี้ครับผมเรียกว่าพี่สาธิตนะครับพี่สาธิตได้ส่งพัสดุมาให้ผม1กล่องนะครับ ผมก็จะมาลุ้นกับไปพร้อมท่านผู้ชมนะครับว่าด้านในจะเป็นอะไรนะครับก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ ซีลมาอย่างดีเลยนะครับแน่นหนานะครับ ด้านในนะครับด้านในจะมี เหรียญนะครับ ทั้งหมด4เหรียญนะครับอันนี้ผม เป็นเหรียญที่ยังซีล เป็นเหรียญที่ยังอยู่ในซีลอยู่นะครับ ผมจะยังไม่ดูนะครับผมจะเรียงไว้4เหรียญเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญซีลมาทั้ง4เหรียญนะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าด้านในจะเป็น เหรียญหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับหรือเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็ผมก็จะมาดูพร้อมกันกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกทางด้านขวามือของผมเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าด้านในจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับ ผมจะมาเริ่มจากเหรียญแรกเลยนะครับเหรียญนี้เหรียญที่1นะครับ เรามาพลิกดูกันด้านหน้านะครับจะเป็นเหรียญ นี้จะเป็นรุ่นมหามงคลนะครับ และนี่ก็เป็นเหรียญของหลวงปู่เจนะครับวัดป่าวิเวกธรรมนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหรียญนี้ที่ผมได้ติดตามใน Facebook ของพี่สาธิตนะครับความพิเศษของการปลุกเสกของหลวงปู่เจนะครับหลวงปู่เจจะ ใช้การยืนเสกวัตถุมงคลนะครับถือว่าเป็น พิธีที่ แปลกตานะครับก็เดี๋ยวลองมาดูเหรียญด้านในกัน เลยดีกว่านะครับเหรียญนี้เขียนด้านหน้าว่า12นะครับน่าจะเป็นรายการนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเขียนว่ามหามงคลนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเขียนว่าหลวงปู่เจนะครับ แล้วก็วงเล็บบุญมากตปุญโญนะครับ วัดป่าวิเวกธรรมนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สร้างพ.ศ. 2564 นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะรายการนี้กันดูเลยนะครับ ซีลมาเรียบร้อยมากเลยนะฮะ อ๋อ เหรียญด้านในนะครับ จะเป็นเนื้อ โอ้ยสวยงามนะครับ ขอวางกล่องไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ขออนุญาตแกะซีลเลยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นความสวยงามของเหรียญ ไปพร้อมกับผมเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับของทีมสร้าง พี่สาธิตนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะเหรียญ มหามงคลนะครับ เรียกเป็น signature เลยนะครับ ว่าเหรียญมหามงคล จะเขียนตรงนี้เลยนะครับ ว่ามหามงคลนะครับ เขียนตรงนี้เลย เหรียญมหามงคลนะครับ ด้านข้างนะครับ จะเขียนว่า วัดป่าวิเวกธรรมนะครับ ตำบล ธัญญานะครับ อำเภอ กมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่เจวงเล็บบุญมา กตปุญโญนะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับ ด้านหลังเป็นอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า ชนะจนนะครับ ชนะมารด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพระแม่ ธรณีนะครับ บีบมวยผมด้วยนะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าพ.ศ. 2564 นะครับ แล้วก็จะมียัน3จุดนะครับ ยันนี้นะฮะ แล้วก็จะ ตอกเลขโค้ดมานะครับ เป็นเลข2หลักด้วยนะครับนี่ เลขเหรียญนี้นะครับ เป็นเลข92นะครับ แล้วก็จะมีตอกตรงนี้มาด้วย เนื้อนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นเนื้อฉนวนนะครับ โอเค มาต่อกันเหรียญที่2เลยนะครับ เหรียญที่2นี้นะครับ เป็น หลวงปู่เจนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่นี่เป็นรายการที่10นะครับ และ4กล่องนะครับ กล่องแรกก็เป็นรายการที่12นะครับ กล่องสีส้ม รายการนี้จะเป็น รายการที่10นะครับ กล่อง สีแดงนะครับ ด้านในจะเป็นสีแดงนะครับ เรามาแกะ กันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลา <coughs> เรามาแกะกันต่อเลยนะครับ กล่องนี้นะครับ ผมจะค่อยๆลุ้นนะครับ เป็น เนื้อ หู เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ ขออนุญาตแกะจากซีเลยนะครับ สวย รุ่นมหามงคลนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ติดตามนะครับ เป็นรุ่นที่ ถือว่าเป็น signature นะครับคำว่ารุ่นมหามงคลนะครับ signature ก็เหมือนกับพวกเหรียญเจริญพร เหรียญเสมา เหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็น signature คำว่า มหามงคลนะครับ ต่อไปถ้าท่านผู้ชมเห็นสไตล์เหรียญแบบนี้นะครับ ที่ใช้ ฟอนต์แบบนี้ที่ใช้ห่วงเป็นบัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นฟอนต์ล้อมรอบลักษณะนี้นะครับ และจะมีคำว่ากำกับนะครับว่า มหามงคลนะครับ นี่นะครับ จะมีคำกำกับนะครับว่ามหามงคลตรงนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น signature นะครับของเหรียญมหามงคลนะครับ ก็สร้างมาแล้วหลายเกจิแล้วนะครับ ก็ไปติดตาม ในช่องผมได้นะครับ ผมได้ทำไว้ ทั้งหลวงปู่ทูบนะครับ แล้วก็หลวงปู่ฟั่นนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ ลงยานี่สวยงามนะครับ โหพี่ผู้สร้างชุดนี้นะครับ ผมการันตีการลงยาแกเลยนะครับ ว่าแกได้ขุด ด้านหลังได้คุยพื้นด้านหลังเนี่ยสวยงามมากนะครับ ขนาดเป็นเนื้ออัปปาก้าแกยังใส่ใจขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย หน้าหลวงปู่เนี่ยคมชัดมาก เดี๋ยวผมลองซูมอีกนิดนึงนะฮะ อาจจะไม่ชัดมากนะครับ อันนี้ผมได้ใช้โทรศัพท์นะครับเป็นการอัดแกะกล่องนะครับ แต่แววตานี่ชัดเจนนะครับ โอ้โห เลขสวยอีกแล้วนะครับเลข26นะครับเหรียญนี้ด้านหลังนี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผิวนี่ใสมากเลยนะครับ ตัวพระองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับชัดเจนนะครับคมชัดมากนะครับถ้าเป็นฟอนต์นะครับของผู้สร้าง มหามงคลนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับให้ จดจำไว้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ ทีมผู้สร้างนี้มากเลยนะครับถือว่าสวยงามนะครับ เหรียญอัลปาก้าลงยาแดงนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปองค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นี้เป็นรายการ องค์นี้รู้สึกว่าจะ ไม่มีรายการเขียนข้างหน้านะครับเป็นแกะซีลมาแล้วด้วยเป็นด้านในจะเป็นพื้นสีขาวนะครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าเป็น เนื้ออะไรนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรู้สึกว่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงรมดำ เป็นทองแดงรมดำนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ เป็นทองแดงรมดำนะครับเลข719นะครับอ๋อเป็นเหรียญแจกด้วยนะครับอันนี้เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ จะตอกแจกตรงนี้เลยนะฮะชัดเจนนะครับว่าเป็นเหรียญแจก โหเป็นระฆังนะครับเป็นการตอกระฆังนะครับ ในตัวระฆังจะเป็นจอจานนะครับ เหรียญรุ่นมหามงคลนะครับของผู้สร้างพี่สาธิตนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับในการสร้างเหรียญมาแต่ละเกจินะครับจะคล้ายกันนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของคำว่ามหามงคลนะครับ เรามาต่อกันเหรียญสุดท้ายเลยนะครับเหรียญสุดท้ายนี่ก็ซีลมาเรียบร้อยนะครับ เรามาดูรายการด้านหน้ากันนะครับ เป็นรายการที่11นะครับ เรามาแกะรายการที่11กันต่อเลยนะครับเป็น กำมะหยี่สีเขียวนะครับ เรามาลุ้น กันนะครับว่าเป็นรายการอะไรนะครับ ลงยาแดงอีกแล้วนะครับโอ้โห เป็น เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ สวยงามอีกแล้วนะฮะ ขอแกะเลยนะครับ เป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาแดงนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ท่านผู้ชมเห็นกันโอ้โห สวยงามนะครับเป็นรายการที่แบบ ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเล่นพระใหม่นะครับที่เป็นรุ่นมหามงคลนะครับของผู้สร้างของพี่สาธิตนี้นะครับ การลงยาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนฮะลองย้อนไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับพิมพ์คำว่ามหามงคลนะครับในการค้นหาในช่องของ Bank Pahin นี้นะครับท่านจะเจอนะครับ2เกจินะครับก็คือหลวงปู่ทูบและก็ หลวงปู่ฟั่นนะครับเหรียญสวยมากทั้งคู่นะครับ โหเลขก็สวยนะครับ116นะครับ เลขเหรียญนี้นะฮะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเหรียญ ทองทิพย์ลงยาแดงนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทียบทองทิพย์กับอัลปาก้ากันสักนิดนึงนะครับ ก็ต่างกันแค่ เนื้อนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับแต่เป็นลงยาแดงนะครับความละเอียดนี่เหมือนกันนะครับโหย ลงยาแดง2เหรียญเนี่ย ถือว่าสวยงามนะครับเป็นงานที่สวยงามมากนะครับ และนี่นะครับก็เป็น4เหรียญนะครับทั้ง4เหรียญนะครับของพระเกจินะครับหลวงปู่เจนะครับ วัดป่าวิเวกธรรมนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เป็นเหรียญที่ พี่สาธิตนะครับผู้สร้างนะครับได้ส่ง มาให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่สาธิตนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook พี่เขาไว้ให้นะครับไปติดตามนะครับซีรีส์นะครับ เหรียญมหามงคลนะครับของแต่ละเกจินะครับพี่เขา ได้ทำเกจิยุคนี้นะครับ จะทำเป็น signature นะครับของทีมผู้สร้างของพี่เขานะครับก็เป็นชื่อมหามงคลนะครับก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับผมนะครับช่อง Bank Pahin นะครับก็ ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับเหรียญมหามงคลหลวงปู่เจ วัด ป่าวิเวกธรรมนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอจบการ แกะกล่องรีวิวไว้นะเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ